ก่อนไปชมวิดีโอครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ครับช่วยกด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะยังไงฝากด้วยครับขอบคุณครับมาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง T-Rex ครับกับการจัด full team ไปดู ranking ครับวันนี้ครับ full BAYERN MUNCHEN ครับจะมีใครกันบ้างครับในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับเป็นโค้ชของอาแจ็คนะครับเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูครับมานูเอล นอยเออร์นะครับเฝ้าเสาครับ แบ็กซ้ายดาบิดอาราบาครับคุณผู้ชมแบ็กขวาโจชัวคิมมิชครับประการหลังคู่ครับเป็นการจับคู่ระหว่างโจโรโมเตงครับกับเบจเมงปาวานะฮะกองกลางตัวรับครับ ดี เอ็ม เอฟ ครับจาวี่มาติเนสนะฮะ กองกลางมิดฟิลด์ครับตัวกลางครับเจียโก้คันทาร่าครับกองกลางตัวรุกครับเป็นโทมัสมุลเลอร์ครับปีกซ้ายครับเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่ส่วนปีกขวาเป็นแซสนาบี้นะฮะกองหน้าตัวเป้าครับแน่นอนต้องเป็นตัวนี้ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ซี เอฟ Center Forward นะครับ เดี๋ยวเราไปลุย ranking กันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้ครับ ฟูบาเยิร์นของเราเนี่ย จะรอดหรือจะร่วงครับนะเวลาเจอใน ranking ครับเดี๋ยวเราไปกด ranking กันเลยครับ ว่าจะเจอใครนะครับคุณผู้ชม มาลุยกันเลยครับจะเจอใครนะสำหรับ ranking ฟูบาเยิร์นมิวนิกครับทัพเสือใต้ครับ จะออกล่าเหยื่อครับจะเจอใครครับ อยากเจอ full team นะขอเจอ full team สักทีมนึงนะ full บาซ่าเงี้ย full มาดริดนะครับ ใครมีก็ add มาเจอผมได้ครับ เจ็ด แปด สาม แปด แปด สี่ เจ็ด สาม สองฮะจำไว้ดีๆแล้ว add มาครับ ทำอะไรก็ได้นะครับ add มาเลยนะครับชื่อผม โอ้ search นานจังวะ มาแล้วครับคุณผู้ชมจะเจอใครครับ Checking Connection Update the Data มาแล้วครับ โอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบห้าครับเป็นคุณนนทกรนะ โอ้โหกองหน้าฟอร์มตกไม่เป็นไรครับเรา ไม่ซีเรียสครับเอ็มบัปเป้ โรดิโก้โอ้โหมีฟาเบนซาด้วยป่ะตัวนั้นอะขอเสื้อสีแดงนะสีแดงแรงฤทธิ์ครับไปเสื้อสีเหลืองไปบาซ่า เดี๋ยวรู้จักครับฟูบาเยิร์นนะครับแพ้ชนะเน้นก่อนไม่สำคัญเท่ากับเราเอา full team มาลงครับ เน้นตัวที่เรารักครับ full team ที่เราต้องการครับลงไปเล่น ranking ครับแพ้ชนะไม่สำคัญครับไป เริ่มกันครับ จะเจอของแข็งหรือยังไงครับแมตช์นี้ มาเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์นะครับมา เราจะตั้งเกมกันแบบดีๆเลยแบบบาเยิร์นของจริงเลยนะ เน้นลูกโยนเอาวะนัดนี้ผมว่าเล่นลูกโยนดีกว่านะ นี่ฮะมาปุ๊บก็ ลองส่องก่อนเลยครับเลวาน หนึ่งศูนย์ ครับคุณผู้ชม โอ้โหโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ เสือใต้มันต้องเล่นโยนบอลคุณผู้ชม ผมละคิดถึงยุคแบบลิเบรี่ล็อบเบนเลยเดี๋ยวมีล็อบเบนมานะแบบผมเปิดล่าแน่ล็อบเบนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆนะคือแบบเรายิงได้เนี่ยเราต้องใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโรดิโก้มัน เฮ้ยมัน เมื่อกี้นี่คือแบบมันกระแทกปาวากระเด็นเลยว่ะ เนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โหบังกระเด็นแล้วดูมันยิงดิ โคตรแรงโรดิโก้ตัวนี้คือแบบ rare item เนี่ยนะตัวนี้คือแบบมาครั้งเดียวมั้งใช่ปะแพ็คมาดริดอ่ะ โหไม่ธรรมดาครับคนนี้ ใจเย็นนะเรา ถ่ายบอลไปก่อน เล่นแรงเนี่ยคือต้องใจเย็นนะอันดับแรกนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่ฮะ ล็อกมา โอ้โหปุโจมันทันเว้ยที่จริงได้ง้างนี่คือแบบ น่าจะมีหายอยู่นะ สวยมุลเลอร์ต้องหม่งได้ดิวะ ล็อกเข้ามาสวยงามแล้วปั่น โอ้โหมัน ล็อกสวยแล้วนะแต่มันมันปั่นต้องปั่นได้ดีกว่านี้เฮ้ย คือแบบมันต้องเข้ามุมนะเมื่อกี้อะเสียดายว่ะสวยตอนนี้กองกลางเรา แน่นนะเราจับ ได้หมดนะ สวยนาบี้ ปาดมาดิลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ถึงได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห หลุดเป็นทุ่งจ่ายดิจ่ายดิ นั่นไง มันจ่ายจังหวะนี้คือแบบมันช้าไปแล้ว โอ้โหคาฟูด้วยว่า ทีมฟูจัดนะครับ มีปูโยมีคาฟู นากามูระอีกเฮ้ย iconic สามตัวแล้วเนี่ย โรดิโก้เจอคิมิดหน่อยไปล่ะ โอ้โหอาราบายิงขวามยังยิงหนักอ่ะกินด้วยคุณผู้ชม ตึงนะเนี่ยเกมนี้ตึงนะเนี่ยฟูบาเยิร์น ทำเป็นเล่นนะ มาเตะมุมโอ้โหเล่นสั้นด้วยเล่นสั้นด้วย สวย คาวี่มงออกเฉย มาเดโอ้โหเล่นสั้นว่ะ ตามไปก่อนสวยนี่โดนดักดิครับ ไปเลวานฝากไว้ก่อนลูก ไปคูตินโญ่ เอ้ยเหมือนไม่เล่น double touch วะ มันไปติดนั่นยังไง สวยใจเย็นใจเย็นใจเย็นตอนนี้เรากำลังร้อนอยู่นะ ใจเย็นใจเย็น ถ่ายบอลก่อนถ่ายบอลก่อน สวยฮะ นี่ฮะหาจังหวะแบบนี้ครับ หาจังหวะแบบนี้ครับ แล้วครอส ไม่คิดนะถ้าผ่านไปได้นี่เลวานนี่รอมงอยู่แล้ว มาดิครับแทงให้เมสซี่ได้ป่ะ โอ้โหตัดไม่สวยว่ะตัดไม่โดนว่ะ โบเต็งเยี่ยม เมื่อกี้ผมบังคับอาราบาเลยนะแต่มัน มันตัดไม่โดนอะวิ่งผมวิ่งตัดไปแล้วนะ โอ้โห สวย โอ้โห พลิกสวยจัด ลูกนี้เขาพลิกสวยมาก เอ้ย มันคงไม่ได้ลูกสองแล้วล่ะ โรดิโก้ คุณก็หวังเกินไป เจอบอลโยนผมเป็นไงล่ะครับ เจอบอลโยนผมเป็นไงล่ะครับ เล่นไวครับ ต้องเล่นไว สวย โอ้โห ยังติดอีกนะ ผมว่าลูกแรกอะ ลูกตีเสมอโดนผมโดนตีเสมอ ผมลนไป ผมแบบผมไม่ประคองเกมก่อนอะ อยู่ดีๆก็แบบจะบุกเขาอีกอะ ไป ครึ่งหลังครับ แบบข้อเสียนะคือแบบเรายิงได้นะ ต้อง เราต้องประคองเกมให้ได้ก่อนนะครับ แบบไม่ใช่เราจะบุกเขาต่อไง คือแบบเดี๋ยวเราจะโดนเอาเองนะ เหมือนผมนะ เนี่ยผมว่าผมโดนแล้วล่ะ เนี่ยคือแบบผมบังคับแบบบีบ บีบจัดอะ จริงๆมันต้องบังคับตัวนะ เนี่ยผมว่าผมโดน โอ้โห ดีนะตัดสินใจส่ง ถ้าพลิกไปยิงเองเมื่อกี้นี่ผมโดนเลยนะ เนี่ยคือผมส่งไม่ตรงแล้วตอนเนี้ย สวย โอ้โห เลวาน ใจเย็นๆครับ เนี่ยคือแบบผมเริ่มร้อนแล้วนะ ขอใช้ลูกบั๊กหน่อยเถอะ โอ้โห เจอฟานไดนี่คือแบบแข็งโป๊กอะตัวเนี้ย ฟานไดอะ เขาจะตบกลางไงคนเนี้ย ดูออกเลย เขาจะอัดให้บัปเป้ตัวเดียวเลยนะตัวเนี้ย สวย เราก็โยนอย่างเดียว แล้วก็ สวย นาบี้ เซส นาบี้ เนี่ยเขาจะอัด อัดกลางอย่างเดียวเลย แต่เราก็ดักกินไม่ได้นะ เนี่ย มาดิ มาดิครับ เนี่ยเขาจะเข้ากลางนะ เขาไม่เล่นข้างเลยคนนี้ ผมว่าออกเสมอว่ะ ไม่ก็โดนยิงนะตอนเนี้ย โมเมนตัมผมเสียเปรียบมากเลยตอนนี้ เนี่ยคือแบบ โอ้โห แต่ก็ไม่แน่ครับ เลวานหลุด หลุด เลวานซ้ายเข้ามา โอ้โห เฉียวเสาว่ะ ปูโยกระแทกดีมากนะแบบนี้เมื่อกี้เนี่ย คือกระแทกเลวานเสียหลักเลยอะ โอเคครับ เจ็ดสิบสอง นาทีผ่านครับ โห เล่น เล่นโยนแบบนี้ด้วย น่าจะเก็บกินได้นะลูกนี้ เนี่ยเขาตบเข้าในละ ผมก็ยังดักไม่ได้สักทีนะ เนี่ยเขาจะดักไหนครับ เราก็บังคับตัวไหนนะ แล้วก็เรียบร้อย โอ้โหเนี่ย มันจะโดนอย่างนี้แหละคุณผู้ชม ลูกกุกคิกกุกคิก มันบอทมันนั่นน่ะ เนี่ยจะโดนแบบนี้แหละ โอ้โห โดนกดดันหนักครับ เฮ้ย ปูโย ไปเคลียร์ก่อน โอ้โห เคลียร์ไม่ดี นี่ต้องบีบครับ แบบนี้ต้องบีบ เนี่ย บีบปุ๊บเขาเสียจังหวะเลย โอ้โห แล้วเนี่ย ดูดิคุณผู้ชม คูตินโญ่ โอ้โห นอกจาก นี่เขาเปิดแน่เลย นั่นไง ง้างซะ สวย ไป นาบี้ไป ได้ โอ้โห เนี่ย คือแบบมันติดไปหมดอ่ะ นัดเนี้ย คือตั้งแต่ผมได้ยิงนี่คือแบบเกมผมก็ช็อตไปเลยอะ ใจเย็นนะ ทำชิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็รอ ผมว่าลูกนี้มาแล้วล่ะ มุลเลอร์ โอ้โห ใจเย็น เฮ้ย เนี่ยล้ำหน้า มันช่างเหมาะเจาะเหลือเกิน ดันเซฟซะด้วยนะฮะ ขอแบบตรงตะข่ายก็ได้ ที่จริงอ่ะ เขาน่าจะส่งปะ ส่งฝั่งนู้น แล้วก็จบครับ หนึ่งหนึ่ง คือแบบบอกเลยเกมนี้ผมพลาดเองนะ ที่ตั้งเกมไม่ได้นะครับ ยังไงก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับ หรืออยากให้ทำ full team อะไรมาลงแรงค์ พิมพ์บอกมาได้ครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ เอ้ย เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าแต้มลดเท่าไหร่นะ ก่อนจากครับ ก่อนจาก แต้มลดลงไปห้าครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ